รัฐสภามีความสำคัญเพราะว่ามันมีนักวิชาการท่านหนึ่งเคยกล่าวว่ารัฐสภาเนี่ยเป็นพื้นที่พูดสามสิ่งครับพูดในสิ่งที่เป็นความต้องการของประชาชนพูดในสิ่งที่ประชาชนยังไม่รู้แต่ควรรู้หรือพูดในสิ่งที่ห้ามแต่ต้องพูดณเวลานั้นเพราะยุคสมัยนั้นเรียกร้องให้พูดดังนั้นเนี่ยสามสิ่งนี้มันจึงเป็นสามสิ่งสำคัญที่จะใช้การพูดในการขับเคลื่อนให้ประชาธิปไตยหรือนิติรัฐในประเทศดังกล่าวเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ดังนั้นเนี่ยการที่ตัวรัฐสภาเนี่ยจะพูดได้อย่างเต็มที่หรือปราศจากการถูกแทรกแซงโดยองค์กรอื่นเพราะว่าสมาชิกรัฐสภาเนี่ยมันจะจะมีอำนาจน้อยกว่าในสามอำนาจอื่นๆเพราะว่าหนึ่งไม่มีทั้งการบังคับใช้กฎหมายไม่มีทั้งการอำนาจเจ้าหน้าที่จำนวนมากในการที่จะบังคับใช้กฎหมายเหมือนกับฝ่ายบริหารหรือฝ่ายตุลาการดังนั้นเนี่ย ตัวสมาชิกรัฐสภาเนี่ยมีสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการทำงานก็คือการพูดดังนั้นเนี่ยการพูดต่างๆที่จะทำให้สมาชิกรัฐสภาพูดสามสิ่งนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่าเอกสิทธิ์และความคุ้มกันก็คือเมื่อสมาชิกรัฐสภาเนี่ยพูดในพื้นที่ประชุมหรือพูดในกิจการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัวสมาชิกรัฐสภาเนี่ยตัวสมาชิกรัฐสภาเนี่ยก็อาจจะต้องได้รับการคุ้มครองในทางกฎหมายก็คือไม่สามารถที่จะมีบุคคลภายนอกอื่นใดนำสิ่งที่สมาชิกรัฐสภาปฏิบัติหน้าที่เหล่านั้นเนี่ยหรือการลงมติหรือการพูดหรือการใช้เอกสารต่างๆในการกิจการสภาเนี่ยไปฟ้องร้องดำเนินคดีได้ไม่ว่าจะเป็นคดีในทาง อาญาแพ่งหรือแม้กระทั่งในคดีทางรัฐธรรมนูญก็ตามแต่ทีนี้พอกลับมาในมุมมองของระบบกฎหมายไทยเนี่ยเราพบว่าหลังจากปีสามสิบห้าเป็นต้นมาเนี่ยเอกสิทธิ์และความคุ้มกันของสมาชิกรัฐสภาในส่วนนี้ถดถอยลงตามคุณภาพของระบอบประชาธิปไตยของไทยก็คือมีการสร้างข้อยกเว้นที่ เปิดช่องให้ตัวสมาชิกรัฐสภาเนี่ยเวลาพูดหรือกล่าวหรือทำหน้าที่อะไรเหล่านี้สามารถถูกดำเนินคดีทางกฎหมายได้ก็เลยเป็นเหตุสำคัญที่ทำให้เราเล็งเห็นถึงเรื่องนี้ว่าถ้าเกิด คุณภาพในการทำหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภามีประสิทธิภาพมากขึ้นประชาชนก็สามารถสะท้อนความต้องการได้ดีขึ้นแล้วก็คุณภาพของประชาธิปไตยก็จะดีขึ้นตามครับผม ปัญหาของเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาในระบบกฎหมายไทยเนี่ยออกเป็นสอง สองระดับนะครับระดับแรกก็คือระดับในบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญก็คือมาตราหนึ่งสองสี่ของรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับมันจะมีปัญหาที่หลักๆเลยก็เกิดขึ้นจากวรรคสองใช่ไหมครับที่มีการยกเว้นเอกสิทธิ์และความคุ้มกันของสมาชิกรัฐสภาไว้ในกรณีที่มีการถ่ายทอดสดการประชุมออกไปนอกอาคารรัฐสภาหรือออกไปพื้นที่รัฐสภาดังนั้นเนี่ยคำพูดต่างๆที่มีการกล่าวถึงบุคคลภายนอกแล้วก็ เกิดความเสียหายทางแพ่งหรือทางอาญาเนี่ยจะถูกดำเนินคดีได้อันนี้เป็น pain point หลักที่ทำให้ ให้เอกสิทธิ์และความคุ้มกันของสมาชิกรัฐสภาในส่วนเสรีภาพในการพูดเนี่ยมีปัญหาถ้าเริ่มจากตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถแยกประเด็นที่เกิดขึ้นตามมาได้สามประเด็นก็คือประเด็นแรกก็คือมันทำให้ความรับผิดชอบของรัฐบาลต่อรัฐสภาเนี่ยไม่สมบูรณ์ถามว่าไม่สมบูรณ์อย่างไรก็คือเวลาที่เราตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนะครับสมาชิกสภาเนี่ยมันตรวจสอบอยู่สองระดับระดับแรกก็คือในระดับนโยบายอันนี้เป็นการกำหนดนโยบายของตัวคณะมนตรีว่า มันเข้าทีเข้าท่าไหมเหมาะสมไหมแก้ปัญหาประเทศได้ไหมอันนี้ไม่เป็นปัญหาถ้ามันจะเป็นปัญหาตรงระดับที่สองที่เรียกว่าการบังคับใช้กฎหมายนะครับก็คือตัวรัฐมนตรีเนี่ยเวลาเขากำหนดนโยบายแล้วเนี่ยมันจะต้องมีคนเอาไปบังคับใช้ใช่ไหมครับทีนี้คนเอาเข้าไปบังคับใช้เนี่ยมันจะเกี่ยวพันกับบุคคลภายนอกเยอะมากไม่ว่าจะเป็นตัวข้าราชการประจำหรือแม้กระทั่งเอกชนที่รับสัมปทานของหน่วยงานรัฐไปเนี่ยในกรณีนี้มาตราหนึ่งสองสี่เนี่ยก่อปัญหามากก็คือตัวสมาชิกรัฐสภาเนี่ยจะประสบปัญหาในการตรวจสอบการบังคับใช้กฎหมายของฝ่ายรัฐบาลอย่างยิ่งยวดในด้านกลับกันเนี่ยมันส่งผลกระทบที่ตามมาไม่ถึงก็คือการตรวจสอบฝ่ายตุลาการตัวสมาชิกรัฐสภาเนี่ยก็ไม่ได้รับเอกสิทธิ์ความคุ้มกันนี้ด้วยเพราะว่าเป็นการกล่าวถึงบุคคลภายนอกที่อยู่นอกวงงานการตรวจสอบในส่วนนี้ก็ทำให้ตัวอำนาจในการตรวจสอบของสมาชิกสภาหรือสถานะในการที่จะใช้อำนาจในการจำกัดอำนาจระหว่างสามฝ่ายเนี่ยก็ลดทอนลงไปด้วยประการที่สองก็คือ มันยังมีการบัญญัติถ้อยคำที่ไม่ครอบคลุมถึงข้อเท็จจริงหลายประการเช่นการประชุมที่อาจจะได้รับการคุ้มครองตามมาตราหนึ่งสองสี่ที่มันค่อนข้างแคบอยู่แล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นการถ่ายทอดสดที่ประธานสภาอนุญาตหรือมีคำสั่งอนุญาตเท่านั้นนั่นหมายความว่าถ้าเกิดสื่อมวลชนลอบไข่วงนอกสมาชิกรัฐสภาหรือลอกรอบตัวหน่วยงานรัฐสภาเนี่ยไปตัดต่อคลิปต่างๆแล้วเอาไปเผยแพร่ต่อโดยที่ไม่ได้ขออนุญาต ประธานรัฐสภาเนี่ย บทบัญญัตินี้ก็ไม่ไปคุ้มครองนะครับไม่ไปคุ้มครองให้ให้สื่อมวลชนเหล่านั้นเนี่ยทำทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วก็มีโอกาสที่จะโดนฟ้องแพ่งฟ้องอาญาหรือแม้โดนดำเนินคดีอื่นๆได้ซึ่งผลร้ายของของข้อยกเว้นหรือการบัญญัติที่ไม่ครอบคลุมแบบนี้เนี่ยมันทำให้ตัว การเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะของรัฐสภาเนี่ยมันมัน น้อยลงไปด้วยและอีกประการหนึ่งก็คือหรือการ ถ่ายทอดข้อมูลซ้ำของสมาชิกสภาที่ที่กล่าวไว้ในประชุมสภาเช่นเอาไปโพสต์บน Facebook ถ้อยคำที่ตัวเองกล่าวไว้ในการประชุมหรือแม้กระทั่งการตัดต่อคลิปแล้วไปโพสต์ ไปโพสต์ไว้ในเพจส่วนตัวของนักการเมืองตัวเนี้ยก็เป็นปัญหาหลักเหมือนกันที่ที่นำมาสู่การใช้ช่องว่างทางกฎหมายอันมโหฬารในการที่จะฟ้องปิดปากตัวสมาชิกรัฐสภาเพราะว่าถ้อยคำในทางกฎหมายเนี่ยมันยังไม่คุ้มครองถึงการเผยแพร่ซ้ำของของสิ่งที่กล่าวไว้ในที่ประชุมสภาหรือแม้กระทั่งตัวคณะกรรมาธิการเวลาที่ จะไปสู้ในทางกฎหมายเนี่ยมันจะต้องไปสู้ตามข้อยกเว้นที่ปรากฏในประมวลกฎหมายอาญากับประมวลกฎหมายแพ่งเนาะว่ามันเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะไหมหรือเป็นการติชมโดยชอบไหมอีทีซึ่งมันมันมันไม่ใช่ได้รับการคุ้มครองโดยเอกสิทธิ์และความคุ้มกันโดยอัตโนมัติประการที่สามที่อยากจะอันนี้อยากจะคุยเลยครับก็คือว่า เวลาที่เรากำหนดให้ตัวสมาชิกรับผิดในทางค่าเสียหายต่างๆหรือในทางแพ่งทางอาญากับบุคคลภายนอกเนี่ยตอนที่สมาชิกอภิปรายในสภาหรือทำหน้าที่ในกรรมาธิการเนี่ยเขาไม่ได้ทำทำหน้าที่ในฐานะส่วนตัวแต่ทำหน้าที่ในฐานะรัฐสภาที่ทำหน้าที่ตรวจสอบฝ่ายบริหารหรือฝ่ายตุลาการก็ตามเนี่ยดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาทำหน้าที่มันเป็นการปฏิบัติหน้าที่ครับพอเขาปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายจะให้เขารับผิดเป็นการส่วนตัวเสมือนว่าเขาทำเรื่องนั้นเป็นการส่วนตัวเนี่ยมันไม่ถูกต้องในทางกฎหมายดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยต้องทบทวนใหม่ว่าถ้าจะให้ ตัวสมาชิกรัฐสภารับผิดในทางแพ่งนะครับโดยเฉพาะในทางแพ่งเนี่ยที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ในสภาเนี่ยมันควรจะต้องดึงเอาองค์กรรัฐสภาเนี่ยมารับผิดแทนเพื่อให้ตัวรัฐสภาเนี่ย รับรับผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้นจากถ้อยคำของตัวสมาชิก อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องต้องคิดเพื่อเพื่อให้เกิดการคุ้มครองเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภามากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นปัญหาในระดับบทบัญญัตินะครับ ส่วนปัญหาที่ระดับที่สอง อันนี้เป็นปัญหาที่สำคัญมากๆ ก็คือปัญหาในการในระดับข้อบังคับการประชุม แล้วก็การบังคับใช้ข้อบังคับการประชุมนะครับ pain point แรกที่ท่านประกรณ์วุฒิพูดไปเลยครับก็คือ การตีความข้อบังคับการประชุมที่เป็นข้อจำกัดเสรีภาพในการพูดของประเทศไทยเนี่ยมันมันไม่นิ่งประธานคนนั้นเนี่ยเป็นใคร แล้วอยากจะตีความณ moment นั้นอย่างไรเนี่ยซึ่งในเมืองนอกเนี่ยเขาแก้ปัญหานี้โดยการที่ว่า เวลาที่ประธานสมาชิกเนี่ยวินิจฉัยต่างๆไว้เนี่ยเขาจะมีการบันทึกเอาไว้ว่าไอ้ข้อจำกัดเนี่ยประธานท่านนี้เคยวางแนวไว้ว่าอย่างนี้นะแล้วเวลาที่ ตัวประธานอีกท่านมาเนี่ยก็จะได้ดูว่าเออเดินตามแนวนี้นะผลก็คือว่ามันจะเกิดผลดีทั้งสองฝ่ายครับก็คือหนึ่งตัวสมาชิกก็รู้ว่าขอบขอบแดนเสรีภาพที่ตัวเองจะใช้ตามข้อบังคับเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็จะได้ไปตามนั้นในขณะเดียวกันเนี่ยตัวประธานสภาก็จะได้มีแนวทางที่ชัดเจนในการเดินตามว่าการตีความข้อบังคับการประชุมของตัวเองเนี่ยเป็นอย่างไรดังนั้นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยเป็นเป็น pain point สำคัญที่ในตัวสภาไทยเนี่ยเขาไม่มีการบันทึกคำวินิจฉัยของประธานสภาไว้เป็นแนวคำวินิจฉัยการที่สองก็คือ ห้ามกล่าวถึงบุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็นเนี่ยประธานสภาเนี่ยมักจะตีความไปในทิศทางที่ จำกัดเสรีภาพในการพูดแล้วก็ลดทอนอำนาจในการตรวจสอบของสภาซะเป็นส่วนใหญ่ไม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 ่ได้มีการตีความในทิศทางที่ มุ่งหมายในทางบทบัญญัติจริงๆครับปัญหาข้อที่สามที่ร้ายแรงที่สุดในระบบกฎหมายไทยที่ทำให้เกิดการตีความที่จำกัดเสรีภาพของสมาชิกสภาแล้วก็ไม่นิ่งในในทางปฏิบัติเนี่ยก็คือ ข้อบังคับการประชุมของรัฐสภาไทยมันไม่มีกลไกในการตรวจสอบประธานสภาครับแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยต่อให้มีการบัญญัติเอาไว้ว่าประธานสภาต้องเป็นกลางใช่ไหมครับแต่มันไม่มีกลไกบังคับครับสุดท้ายมันก็การเขียนกฎหมายแล้วไม่มีกลไกบังคับเนี่ยมันก็ทำให้กลายเป็นแค่ตัวตัวอักษรในกระดาษซึ่งไม่มีผลบังคับใช้ได้ในทางความเป็นจริงนะครับแล้วก็สิทธิในการประท้วงอันเนี้ย จากข้อมูลที่ผมเคยสืบอยู่ในวิจัยด้วยครับมีสมาชิกท่านหนึ่งเนี่ย อภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับประมาณยี่สิบนาทีจะโดนประท้วงไปสิบแปดครั้งนะครับครับมันไม่ใช่เป็นการประท้วงว่าสมาชิกอภิปรายผิดข้อบังคับนะครับเป็นแต่เป็นการประท้วงแล้วลุกขึ้นมาชี้แจงแทนรัฐมนตรีซึ่งมันไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของตัวสมาชิกที่อยู่ในน้ำโมเมนต์นั้นที่จะใช้เรื่องนี้ในการที่จะใช้สิทธิประท้วงได้แต่เผอิญว่า ข้อบังคับการประชุมของไทยเนี่ยมันไม่มีข้อจำกัดของสิทธิประท้วงดังนั้นเนี่ยคนจะประท้วงเท่าไหร่ก็ได้แต่คนที่ต้องคอยระวังตัวเองก็คือคนที่ใช้เสรีภาพในการพูดการสุดท้ายที่สำคัญที่สุดอันนี้ก็คือประมวลจริยธรรม ประมวลจริยธรรมในเมืองนอกเนี่ยมันเป็นวินัยที่รัฐสภาเอาไว้ตรวจสอบสมาชิกกันเองนะครับแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้องค์กรภายนอกมาแทรกแซงแต่ปรากฏว่ารัฐธรรมนูญหกสิบของไทยเนี่ยออกแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ปปช และศาลฎีกาเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของตัวสมาชิกรัฐสภาดังนั้นเนี่ย ผลร้ายของมันก็คือว่าองค์กรภายนอกก็สามารถที่จะใช้อำนาจเหล่านี้เนี่ยมาจำกัดเสรีภาพในการพูดของสมาชิกรัฐสภาได้ข้อเสนอของผมก็ไปในทิศทางเดียวกันกับท่านพงเทพครับก็คือผมผมยืนอยู่บนสองจุดหลักๆก็คือผมอยากเห็นประชาธิปไตยที่มันรุดหน้าขึ้นแล้วก็อยากจะฟื้นฟูอำนาจหน้าที่ของสมาของรัฐสภาเนี่ยให้มันมีความทัดเทียมกับอำนาจอื่นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารแล้วก็ตุลาการดังนั้นเนี่ยผมสามารถแยกข้อเสนอออกมาเป็นสี่ประการหลักๆนะครับก็คือประการแรกเราคงต้อง แก้ไข รัฐธรรมนูญ หกสิบ ซึ่งเป็นหัวใจหลักที่ทำให้ประชาธิปไตยของเราตกหล่นณปัจจุบันนะครับโดยมุ่งเน้นไปที่การแก้ไขมาตรา หนึ่งสองสี่ ยกเลิกข้อยกเว้นที่มันเป็นการยกเว้นไม่ให้ตัวสมาชิกรัฐสภาได้ใช้เอกสิทธิ์และความคุ้มกันได้ก็คือต้องมีการคุ้มครองเอกสิทธิ์และความคุ้มกันของสมาชิกรัฐสภาในการพูดในที่ประชุมสภาหรือแม้กระทั่งในการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมาธิการทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นมีการถ่ายทอดสดหรือไม่หรือไม่มีการถ่ายทอดสดอันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับส่วนประเด็นที่สองเรื่องการ ให้คุณค่ากับการคุ้มครองสิทธิของบุคคลภายนอกอันนี้ก็ต้องเป็นข้อหนึ่งที่เราต้องคำนึงเหมือนกันซึ่งผมเห็นด้วยกับท่านปกรณ์วุฒิว่า ต้องเปิดโอกาสให้คนที่เขาเสียหายเนี่ยเข้ามาชี้แจงในสภาเพราะว่าเวลาที่เรากล่าวถึงเขาให้เสียหายเนี่ยเราก็ต้องเราพูดถ่ายทอดสดผ่านเวทีใช่ไหมครับแล้วพอเวลาที่เขาจะได้คืนสิทธิเสรีภาพของเขาที่มันถูกลดทอนโดยการอภิปรายในสภาก็คือให้โอกาสเขามาชี้แจงในสภาซึ่งมันจะเป็นการทั้งคุ้มครองเอกสิทธิ์และความคุ้มกันของสมาชิกสภาแล้วก็คุ้มครองบุคคลภายนอกในระดับที่เท่าเทียมกันอีกประการหนึ่งที่ควรจะแก้ไขเรื่องมาตราหนึ่งสองสี่ก็คือเป็นการผมว่าควรจะต้องให้ตัวองค์กรรัฐสภาครับเป็นคนรับผิดในความเสียหายทางแพ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกสภาอย่างเรียบง่ายครับการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกสภาทำในฐานะสมาชิกสภาดังนั้นเนี่ยการจะให้รับผิดเป็นการส่วนตัวมันมันค่อนข้างที่จะไม่ตรงตามตรรกะในทางกฎหมายสมัยใหม่อันนี้ก็คือเป็นสามประเด็นหลักๆที่คิดว่ามาตราหนึ่งสองสี่เนี่ยควรจะแก้ไขนะครับส่วนประการที่สองอันนี้เป็นระดับข้อข้อบังคับการประชุมแล้วผมคิดว่า ข้อบังคับการประชุมเรื่องข้อจำกัดในเสรีภาพในการพูดของสมาชิกสภาของไทยเขียนไม่ดี เขียนไม่ดีตรงที่มันใช้ถ้อยคำที่สั้นและเป็นนามธรรมมากจนเกิดการตีความที่หลากหลายจนเกินไปแต่มันเป็น ข้อบังคับที่ตราขึ้นมาเพื่อจำกัดอำนาจหน้าที่ของตัวรัฐสภาเป็นสำคัญดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าควรเขียนใหม่เพื่อให้มันเป็นถ้อยคำที่มันชัดเจนแล้วก็มีรูปประโยคที่ชัดเจนที่จะคาดเดาได้ว่าคำพูดแบบไหนนะที่มันจะเป็นการผิดข้อบังคับการประชุม มันจะได้ช่วยทั้งตัวสมาชิกว่าจะรู้ขอบเขตได้แค่ไหนช่วยทั้งตัวประธานสภาว่าจะตีความข้อบังคับการประชุมไปในทิศทางไหนได้บ้างอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่จะต้องบันทึก คำวินิจฉัยของประธานสภาเพื่อให้มันเกิดแนวว่าต่อไปนี้นะข้อนี้จะตีความอย่างนี้นะตัวสมาชิกก็จะรู้ขอบเขตตัวประธานสภาก็จะได้มีการตีความที่นิ่งขึ้นก็จะช่วยทำให้เสรีภาพในการพูดของสมาชิกสภาดีขึ้นครับแล้วก็ประการที่สามผมเห็นว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่ต้อง คิดคิดทบทวนเหมือนกันก็คือการตรวจสอบการทำหน้าที่ของประธานสภา อาจจะใช้เวทีในการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจประธานสภาได้ในกรณีที่ประธานสภาปฏิบัติหน้าที่แล้วประจักษ์ชัดแจ้งว่ามัน เกินสมควรกับเหตุหรือไม่เป็นกลางอันนี้ก็จะทำให้มีเวทีที่สมาชิกสามารถบรรยายได้ว่าตัวประธานสภาปฏิบัติหน้าที่ไม่เป็นกลางอย่างไรแล้วก็เพื่อให้กลับเข้าสู่ร่องรอยรอยต่างๆเพื่อให้ประธานสภาคุ้มครองเสรีภาพในการพูดได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ประการสุดท้ายครับอันนี้เป็น pain point หลักที่ที่กัดกินเสรีภาพในการพูดของสมาชิกสภาในปัจจุบันก็คือประมวลจริยธรรมผมเห็นว่า ต้องตัดออกสองเรื่องเลยครับก็คืออำนาจในการที่ตราประมวลจริยธรรมมาบังคับใช้ของมาบังคับใช้กับสมาชิกสภาโดยองค์กรภายนอกอย่างเช่นองค์กรอิสระและก็ศาลรัฐธรรมนูญนี้ตัดออกเลยครับประการที่สองก็คือ อำนาจในการวินิจฉัยความผิดตามประมวลจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยไม่ควรเป็นอำนาจขององค์กรภายนอกรัฐสภาควรเป็นเรื่องที่รัฐสภาว่ากันเองส่วนจะไปออกแบบคณะกรรมการให้มีความอิสระแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างไรนี่ว่ากันได้ในทางนิตินโยบายแต่ว่า pain point หลักที่เราต้องยืนยันหลักการก็คือการให้ปปชกับศาลฎีกามาตัดสินคดีแบบนี้กับสมาชิกรัฐสภาเนี่ยไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นการแทรกแซงกิจการภายในรัฐสภาอย่างร้ายแรงนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเร่งเร้าแล้วก็มีการแก้แก้ไขประมวลจริยธรรมต่อไปแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งในในประมวลจริยธรรมผมคิดว่าน่าจะต้องมีการทบทวนเรื่องโทษใหม่ผมคิดว่า อย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยเราอาจจะคงเรื่องการขับสมาชิกออกจากตำแหน่งได้ถ้ายืนอยู่บนจุดที่ให้สภาเป็นคนขับออกจากตำแหน่งเองนะครับในกรณีที่มันเป็นความผิด ประจักษ์ชัดเจนประจักษ์ชัดเจนร้ายแรงอย่างที่เห็นสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ โทษของประมวลจริยธรรมมันยังมีลำดับขั้นที่ไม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 ่โอเคครับเช่นมีแค่ตำหนิติเตียนซึ่งสุดท้ายมันมันไม่สามารถยับยั้งให้ตัวสมาชิกเนี่ยใช้เสรีภาพในการพูดตรงตามกรอบที่กำหนดไว้อาจจะ พิจารณาใหม่เป็นการเพิ่มลำดับขั้นที่มันถูกต้องอาจจะอิงกับโทษทางวินัยของข้าราชการเช่นภาคทัณฑ์ตักเตือนหรือมีการลดเงินเดือนหรือการตัดสิทธิประโยชน์ต่างๆในการนั่งกรรมาธิการหรือแม้กระทั่งการห้ามเข้าปฏิบัติหน้าที่ในวันประชุมสภาอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราคิดกันต่อไปได้แต่ว่าในท้ายที่สุดเรายืนยันอยู่บนสองหลักการครับประมวลจริยธรรมต้องไม่ถูกแทรกแซงโดยองค์กรภายนอกรัฐสภาแล้วก็ เรื่องที่สมาชิกรัฐสภาใช้เสรีภาพในการพูดเกินขอบเขตเป็นเรื่องที่รัฐสภาจะต้องตรวจสอบกันเองแล้วก็ถ้าตรวจสอบไม่ได้สมาชิกรัฐสภาก็จะถูกการรับผิดทางการเมืองจากการลงโทษในคูหาของประชาชนลงโทษเองไปในท้ายที่สุดครับไม่ต้องห่วงว่าสมาชิกรัฐสภาจะใช้อภิสิทธิ์นี้เกินขอบเขตนะครับดังนั้นเนี่ยข้อเสนอของผมจึงกลับมาที่เดิมครับก็ฟื้นฟูเอกสิทธิ์และความคุ้มกันอย่างเต็มที่ให้กับสมาชิกสภาเพื่อฟื้นฟูประชาธิปไตยให้มันกลับมาเต็มใบหรือเต็มรูปอีกครั้งหนึ่งครับ